สวัสดีเพื่อน
เอาไปมันต้องไปเปลี่ยนไงเพราะอนุมัติ
เราควรร้อยเขา
A few moments later.
เอานะ วันนี้นะคะ น้องตุ๊กตาของเรา จะมาทำคุ้กกี้ให้ทุกคนดูกัน เริ่ม โดยการ ใส่แป้งอันนี้ที่เราเพิ่งเทไปตะกี้ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น การตีเนยให้มันเป็นครีมค่ะหยิบ
นี่เนาะเพื่อนๆเราจะใส่ ลงไป
ปึ๊บ อะไรมันจะพังก่อนอะไรมันจะพังก่อนจะพังก่อน
ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ
ไปแล้ว อย่าดัง
กลิ่นวานิลา
อ๋อ ต่อไป ร่อนแป้ง
ถ้าจะนาน
ตีให้เข้ากัน
ตัดมุมนะทุกคน จากนั้นก็บีบเลย
A few moments later.
ทุกคนดูนี่สิ น้องเขาแบบละลายไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่อันนี้ขอเปลี่ยนคลิปค่ะจากขนมคุ้กกี้เป็นขนมเนยกรอบกี้เป็นขนมเนยกรอบ เนยกรอบ
เฮ้ยแต่มันก็ดูเป็นคุ้กกี้อยู่นะในกล้องอะดูดิ ดู ดูไหม
เต็ม
This the remix. All in the Ramsey, now that's Jordan. They don't understand the back talk I'm foreign. When they think they top the queen, they start falling. World time.
เสร็จแล้วค่ะ ไป วางตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะแงะกันนะคะเพื่อนๆเฮ้ยหอมมันเนี่ย พูดเล่น เอ้ย <laughs> ไม่ได้พูดเล่น <laughs> เอ้ยหอมจริง
อุ้ยมันลงข้างล่างอ่ะ
หอมจริง เดี๋ยวเราค่อยเช็ค คือเหมือนกับว่าเราใส่เนยมากเกินไปอ่ะเพื่อนๆ อืม แล้วก็ เขาก็เลยแบบว่าเป็นอย่างเงี้ย ไงวะ แต่ว่าไม่อร่อยนะ มันเป็นคุ้กกี้เนย อร่อย แต่ว่าแบบ มันจะร่วนๆอ่ะเนี่ยคุณดู มันร่วนมาก ไม่เป็นไรหรอกเนาะครั้งแรก ถือว่าเก่งอะ ไปแล้วทุกคน